สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ บาร์ซ่า-มาดริดตาลุกจากฟรีเอเย่นฮานอย FC ถกสัญญาฉบับใหม่กับเหงียนกวงไฮล้มเหลว นักเตะบอกอยากลุยลีกต่างแดนฮานอย FC นะครับถกสัญญาฉบับใหม่กับเหงียนกวงไฮแนวรุกทีมชาติเวียดนามล้มเหลว เจ้าตัวลั่นอยากย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างประเทศมากกว่า เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับฮานอย FC ทีมชื่อดังในศึกวีลีกลีกเวียดนามเข้าไปคุยสัญญาฉบับใหม่กับเหงียนกวงไฮดาวเตะซุปเปอร์สตาร์ของทีมและทีมชาติเวียดนามทว่าการเจรจาขั้นสุดท้ายต้องล่มลงไป เนื่องจากนักเตะต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทีมในลีกต่างประเทศ โดยสำหรับเหงียนกวงไฮดาวเตะในวัย 24 ปีจะหมดสัญญาและเป็นแข้งฟรีเอเย่นหลังจากวันที่ 12 เมษายนนี้ บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดต้องตาลุก เพราะว่าปาร์คฮังซอเคยกล่าวไว้ว่าต้องไปลาลิกาสเปนเท่านั้นนะฮะ หลังสัญญาไม่ลงตัวโค้ชบินดินแนะกวงไฮควรไปเล่นต่างแดน และจากที่สัญญาของเหงียนกวงไฮกับฮานอย FC มีท่าทีจะจบลงเสียแล้ว หลังทั้งคู่เจรจากันไม่ลงตัว และอาจจะทำให้ดาวเตะทีมชาติเวียดนาม เป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ ทันทีนะครับหลังหมดสัญญาทางด้านโค้ชบินดิน FC สโมสรร่วมลีกแนะนำเหงียนกวงไฮควรถึงเวลาแล้วที่จะไปเล่นในต่างแดน เหงียนดิกตังนะครับอดีตนักเตะทีมชาติเวียดนามที่ปัจจุบันคุมทีมบินดินเปิดเผยว่า ผมปฏิเสธที่จะพูดถึงสัญญาของกวนไฮจริงๆแล้วกวนไฮนั้นเองเป็นลูกทีมเก่าของผม และจนถึงณตอนนี้ผมก็ยังคุยกับเขาอยู่บ่อยๆว่าเขาควรไปเล่นที่ต่างประเทศเมื่อมีโอกาสเขาเองก็อยากไปเล่นที่ต่างประเทศและเขาก็บอกกับผมเหมือนกันไม่เพียงแต่ตอนนี้แต่เมื่อ2 ปีที่แล้วผมแนะนำให้เขาไปต่างประเทศการไปต่างประเทศจะมีความเป็นมืออาชีพเหงียนกวงไฮเองก็จะเชื่อฟังมากและมีบุคลิกที่ดีอดีตแข้งทีมชาติเวียดนามกล่าว เอาจริงประกิตเดินหน้าฟ้องศาลหลังต้นสังกัดเก่ายังคงค้างเงินอยู่ไปให้สุดประกิตดีพร้อมกับอดีตกองกลางทัพช้างศึกเข้าฟ้องศาลแรงงานทวงเงินด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วหลังโดนอดีตทีมเก่าค้างค่าเหนื่อยเกือบ 400,000 บาท โดยกองกลางรายนี้มีเรื่องที่ต้องให้พูดถึงบนโลกโซเชียลมีเดียมาตลอดในช่วงหลังกับที่เจ้าตัวพยายามออกมาเรียกร้องถึงผู้บริหารของอุดรธานี FC ให้จ่ายเงินค่าเหนื่อยที่เหลืออยู่จำนวนเงิน 745,246 บาทซึ่งก่อนหน้านี้ อิสราชมูลประธานสโมสรอุดรธานี FC ได้ไลฟ์สดยืนยันว่าได้จ่ายเงินครึ่งหนึ่งให้กับทางประกิตไปแล้วเมื่อวันที่ 12 มกราคมในปี 2565 ส่วนอีกครึ่งจะจ่ายในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ในปี 2565 แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีวี่แววของการชำระในส่วนที่เหลือโดยประกิตดีพร้อมเปิดเผยตอนนี้ผ่านมาเกือบเดือนกว่าแล้วเงินอีกครึ่งจำนวน 300,000 กว่าบาทยังไม่ได้รับการโอนเข้าบัญชีมาให้กับผมเลย โดยประกิตดีพร้อมได้ทิ้งท้ายว่าดังนั้นเรื่องนี้ผมได้ยื่นไปฟ้องที่ศาลแรงงานจังหวัดอุดรธานีเพื่อเรียกร้องเงินที่ผมสมควรที่จะได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งศาลนะครับจะนัดวันเจรจาไกล่เกลี่ยนอกจากนี้ผมยังรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อเรียกร้องไปยังทางสมาคมฟุตบอลอีกด้วยแต่ติดที่ฟุตบอลลีกยังแข่งขันอยู่ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปยื่นเรื่องด้วยตนเองได้ ฟีฟ่าเดย์มาโน่ให้กัปตันเจตัดสินใจมาร่วมทีมเองหรือไม่ กลายเป็นกระแสที่แตกออกมาในกลุ่มแฟนบอลจากข่าวที่ออกมาว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งมีคิวอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทั้งหมด 2 นัดประกอบไปด้วยแมตช์แรกในวันที่ 24 มีนาคมพบกับทีมชาติเนปาลอันดับที่ 167 ในฟีฟ่าแรงกิ้งที่สนามชลบุรีสเตเดียมและแมตช์ที่ 2 ในวันที่ 27 มีนาคมทีมชาติไทยพบทีมชาติสุรินามอันดับที่ 140 ในศึกฟีฟ่าแรงกิ้งที่สนาม BG Stadium การตัดสินใจเรียกตัวชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 ที่เพิ่งทำแอสซิสต์ได้ในเกมคาวาซากิฟรอนตาเร่เปิดบ้านชนะนาโกย่าแกมปัส 1-0 มาร่วมทีมในการรับแข้งซึ่งแฟนบอลบางรายก็มองว่าน่าจะให้ชนาธิปอยู่ปรับตัวกับทีมใหม่ไปซะก่อนเพราะยังไม่สามารถลงเล่นได้เต็มเกม 90 นาที ทางด้านทีมงานข่าวบอลไทย .com ก็ได้รับการเปิดเผยจากโมโน โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าด้วยความที่เป็นฟีฟ่าเดย์เราเองสามารถเรียกตัวผู้เล่นได้เหมือนกับทีมอื่นๆทั่วโลกการมีชนาธิป สรงกระสินธ์ในฐานะกัปตันทีมเข้ามาร่วมทัพจะเพิ่มความมั่นใจในการเล่นให้กับนักเตะทุกๆคน เราได้ทำหนังสือไปให้กับคาวาซากิฟรอนตาเร่แล้วแต่ถ้าชนาธิปคิดว่าขออยู่ปรับตัวกับต้นสังกัดผมก็ยืนยันว่าจะให้เขาซ้อมอยู่ที่ญี่ปุ่นและเราเองจะพยายามหาคนใหม่เข้ามาแทนที่ผมเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ และยอมรับในการตัดสินใจจากชนาธิปด้วยซึ่งเราเองก็แค่รอเขาตอบกลับมาเท่านั้นเทรนเนอร์บราซิลเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย วิลมาร์ขอโทษทำแบงคอกร่วงลีกครับลั่นแก้ตัวชิวโควต้า ACL รีเทิร์นกลับมารับงานที่เมืองไทยคำรบที่2นะครับในรอบ4เดือน ได้ไม่สวยเลยนะฮะสำหรับออริเลโอวิลมาสกุนซือชาวออสซี่ที่ถูกเลือกมาเป็นกุนซือใหญ่คนใหม่ของทรูแบงคอกและประเดิมนัดแรกด้วยการปราชัยชลบุรี FC ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 0-1 หลังเสมอกันในเวลา 90 นาที 0-0 ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายลีกครับ 2021 ถึง 2022 นะครับ ทำให้แข้งเทพนะครับหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการแล้วเหลือแค่ลุ้นทำอันดับไปลุยในศึก AFC Champions League 2023 เพียงเท่านั้นสำหรับภารกิจของวิลมาร์ ก่อนหน้าที่จะ comeback กลับมาที่เมืองไทยในการคุมทีมแข้งเทพนั้นนะครับต้นฤดูกาล 2021 ถึง 2022 วีมาร์คได้คุมทัพ BG ปทุมได้ราว 2 เดือนเศษระหว่าง 5 กันยายนถึง 13 พฤศจิกายน 64 ก่อนที่จะแยกทางกับกระต่ายแก้วไปนะครับและกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งกับทูแบงคอกล่าสุดกระเด็นตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในลีกคัพไปวีมาร์คก็ได้ออกมาพูดถึงเป้าหมายต่อไปนับจากนี้ว่าจริงๆแล้วเกมที่เราพลาดท่าแพ้ชลบุรีไปนั้นผมมองว่าเราโชคร้ายมากกว่าเพราะตลอดทั้งเกมเราเดินเกมรุกได้ดีกว่าชัดเจนมีโอกาสยิงมากกว่าแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ผมขอรับผิดชอบความพ่ายแพ้ดังกล่าวเอาไว้ด้วยตัวเองต่อไปจะพยายามพาทีมจบอันดับให้ได้ไปเล่นในโควต้าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย 2023 นะครับให้ได้แม้ขณะนี้จะอยู่อันดับที่ 4 ซึ่งตามหลังอันดับที่ 2-3 อย่าง BG ปทุมเชียงราย ที่ 5 และ 4 แต้มเท่านั้นนะครับและเตะน้อยกว่า 2 ทีมอยู่ 1 นัดอีกด้วยผมยังเชื่อมั่นว่าจะพาทีมไปลุย ACL ได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 มีนาคมนะครับ
1, 2, 3, 4.